เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า ในประเทศไทยของเรานั้น มีการจัดแบ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกเป็นหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบทั่วไป ที่เรารู้จักกันดีในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ. เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต. และการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษ อย่างเมืองหลวง คือกรุงเทพมหานคร และเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยา แต่เมื่อพูดถึงการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็ จะมีการจัดการออกเสียงลงคะแนนเพียงสองประเภทเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ 1. การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น 2. การเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น โดยการออกเสียงลงคะแนนในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้ ไม่เกินจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่พึงมีในแต่ละเขตเลือกตั้งนั้น เช่น สก. 1 คน สอบจ. 1 คน สท. 6 คน เป็นต้น ส่วนการออกเสียงลงคะแนนในการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นได้จำนวนหนึ่งคน โดยกำหนดให้เขตปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเขตเลือกตั้ง แล้วคุณทราบหรือไม่คะว่า กลุ่มบุคคลที่สำคัญที่สุดในกระบวนการจัดการเลือกตั้งคือใคร กลุ่มบุคคลที่ถือว่าสำคัญที่สุดในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือเรียกชื่อย่อว่า จพง ปน. แต่จะขอเรียกว่าเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ เพราะเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง จะเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนแรก คือจัดเตรียมที่เลือกตั้ง บริหารจัดการการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนน และการนับคะแนนในที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้ง รวมไปถึงรายงานผลการนับคะแนนในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งหากเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ตามขั้นตอนต่างๆ อย่างเคร่งครัด การเลือกตั้งนั้นก็จะเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม แล้วเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ประกอบไปด้วยใครบ้าง เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็จะประกอบไปด้วย ประธานกรรมการ 1 คน กรรมการ 8 คน และเจ้าพนักงานรักษาความปลอดภัย อย่างน้อยแห่งละ 2 คนค่ะ แต่หากเป็นกรณีจัดการเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น กรรมการจะลดลงเหลือเพียง 6 คนนะคะ โดยกรรมการจะมีการจัดแบ่งหน้าที่ดังนี้ หน้าที่อำนวยความสะดวก หน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อในขั้นตอนแสดงตนใช้สิทธิ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หน้าที่ควบคุมคูหา หน้าที่ควบคุมหีบบัตร และหากเจ้าพนักงานหรือผู้ได้รับแต่งตั้งให้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานในการเลือกตั้ง ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ประกาศ ระเบียบ หรือคำสั่งของกกต.หรือคำสั่งของศาลอันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และได้กระทำการโดยสุจริตแล้วนั้น เจ้าพนักงานย่อมจะได้รับความคุ้มครอง ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญา หรือทางปกครองใดๆทั้งสิ้นค่ะ